สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ดาบนิกกี้ขวัญใจโซเชียลเผยเป็นตำรวจให้พ่อ แต่งนางงามให้แม่ จากกรณีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่ง ซึ่งเป็น TikToker คือดาบตำรวจนิกกี้ขวัญใจชาวโซเชียล เมื่อดาบตำรวจเปลี่ยนลุคเป็นนางงาม ถือป้ายตำรวจท่องเที่ยวนครสวรรค์ทำเอาฮือฮาไปทั้งโลกโซเชียล ซึ่งล่าสุดวันที่ 25 กุมภาพันธ์ ดาบตำรวจเสรีชัย สุขมาก ผบ.หมู่สทท2กก1บกทท2นครราชสีมา เปิดเผยกับ khaosod ออนไลน์ว่า เหตุการณ์ในคลิปดังกล่าวเนื่องมาจากทางจังหวัดนครสวรรค์จัดงานตรุษจีนปากน้ำโพ ติดต่อนางงามในพื้นที่ที่มาร่วมงานยังไม่ได้ ประกอบกับต้องใช้งบประมาณในการจ้างสูง ตนเลยขออาสาไปช่วยกิจกรรมถือป้ายให้สถานีตำรวจท่องเที่ยวนครสวรรค์ ตอนนั้นก็มีบรรดาแม่ๆที่มาร่วมงาน เข้ามาขอถ่ายรูป เนื่องจากนึกว่าเป็นนางงาม พอตนทักทายก็ตกใจกันใหญ่ว่าเป็นผู้ชายทำไมสวยจังเลย ทั้งนี้ในช่วงว่างเว้นหรือช่วงเทศกาลตนก็จะมีไปทำกิจกรรม และแต่งตัวเช่นนี้บ่อยครั้ง หรือบางครั้งสปอนเซอร์ก็อยากให้ตนไปประกวด เพื่อนำเงินมาช่วยเหลือวัด หรือบางครั้งเพื่อนๆสาวประเภท2ก็ชวนไปเข้าร่วมกิจกรรม ที่ตนทำคลิปลงโซเชียลก็เพราะอยากจะเอาใจกลุ่ม LGBTQ ที่ให้เขารักตำรวจมากขึ้น ประกอบกับตนเป็นตำรวจท่องเที่ยว หน้างานของตนคือต้อนรับดูแลนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ ส่วนที่เห็นภาพตนเป็นทั้งตำรวจและนางงามนั้น อย่างแรกเลย คือตนเป็นตำรวจเพื่อเอาใจพ่อ เพราะพ่อบอกว่าเป็นตำรวจหรือทหารก็ได้ ตนเลยเริ่มจากที่พ่อให้สมัครทหารเกณฑ์ก่อน แล้วจึงมาสมัครตำรวจ และตนก็เลือกที่จะบวชให้พ่อให้แม่ด้วยเช่นกัน ส่วนตนก็ใจรักในการแต่งหญิงอยู่แล้ว ประกอบกับแม่รักสวยรักงาม ตนเลยใช้เวลาว่างเว้นในการทำตามใจตนเอง ทั้งนี้ตนรู้สึกขอบคุณและโชคดีมากที่ครอบครัวเข้าใจมาโดยตลอด เวลาที่ตนแต่งหญิงก็จะหาพ่อ และพ่อก็ชอบมาก ส่วนน้องอีกคนหนึ่งก็เป็น LGBTQ แต่เป็นสาวหล่อ ตนเลยบอกพ่อว่าเดี๋ยวตนเป็นลูกสาวให้พ่อเอง และก็ทำให้พ่อยิ้มได้ ที่สำคัญพ่อยอมรับในความสามารถตน บอกกับตนว่าเป็นอะไรก็ได้ ขอแค่เป็นคนดีก็พอ เพราะตนเองก็เปิดเผยมาตั้งแต่เด็กๆ มีแม่เจินเจินเป็นไอดอล อย่างไรก็ตามถึงแม้ตนจะเป็นแบบนี้แต่ก็ไม่เคยต่อต้าน การที่จะต้องรับราชการตำรวจ เพราะพ่อบอกกับตนว่าถ้าไม่รับราชการจะต้องซื้อวัวมาเลี้ยง หรือไม่ก็ไปเป็นช่างตัดผม แต่ตนรู้สึกว่าไม่อยากทำงานหนัก อย่างพวกทำงานทำไร่ทำสวน อีกทั้งชาวต่างจังหวัดจะยอมรับการที่รับราชการได้มีหน้ามีตา และพ่อแม่ก็สามารถเบิกค่ารักษาพยาบาลได้ด้วย ทั้งนี้ตนรู้สึกภูมิใจมากที่ 3-4 ปีที่ผ่านมา สังคมเปิดกว้างยอมรับ LGBTQ มากขึ้น เพราะหากย้อนไปเมื่อประมาณ 20 กว่าปีที่แล้ว ช่วงที่ตนบรรจุใหม่ๆ จะมีเพื่อนรุ่นเดียวกัน ที่เขายังไม่ยอมรับ เพราะตำรวจเป็นอาชีพที่คนเห็นแล้วต้องดูเข้มแข็ง น่าเกรงขาม ซึ่งเพื่อนก็บอกกับตนว่าเวลาไปไหนมาไหนก็รู้สึกอาย แต่ตนก็พยายามให้เกียรติเครื่องแบบ ไม่แสดงท่าทีมากเกินไป ตนจะวางตัวให้เหมาะสม ตนมองว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาที่จะมีทั้ง ตนมองว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาที่จะมีทั้งคนที่ชอบและไม่ชอบ แต่ตนมองบวกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวสักวันเขาคงจะชอบเรา ยอมรับในความสามารถของเรา เพราะไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน เราแยกแยะได้ว่างานคืองาน นอกเหนือเวลางานเราก็เป็นอิสระ และขอให้ทุกคนเข้าใจในสิ่งที่เราเป็น และตนก็ดีใจที่สามารถทำให้คนอื่นยิ้มได้ ทุกวันนี้เวลามีคนมาคอมเมนต์ในเชิงลบ แฟนคลับตนก็จะคอยแก้ต่างให้ตลอด และตนก็จะปล่อยผ่านไป คิดว่าเขาอาจจะยังเข้าไม่ถึง สังคมยังเปิดกว้าง เป็นคนที่ยังไม่ทันสมัย แต่ตนก็ยังมองบวกได้เสมอ ขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ